สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์อีกแล้วนะครับ เป็นไงฮะสำหรับชาว Luna 888 นะครับ ผมเองก็คือคนหนึ่งฮะที่เมื่อคืนนี้นะครับไม่ได้นอนเลยนะครับ ยัน 6 โมงเช้านะครับลุ้นว่าลูน่าเนี่ยมันจะทะลุนะฮะแล้วก็เป็นตัวเลข 0.01 หรือเปล่านะครับ และแล้วมันก็มาถึงฮะจากเมื่อ 2 วันก่อนเนี่ยมันลงมาพักอยู่ที่ 0.009 นะครับบาทนะต่อ 1 เหรียญนะฮะ ณ ปัจจุบันนี้นะฮะเวลานี้เลยนะตอนประมาณสัก 3 โมงครึ่งนี้นะครับเหรียญลูน่าอยู่ที่ 0.01558 นะครับ ปรากฏว่าพอราคานี้ปุ๊บผมลงดอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาดผมเนี่ยนะครับที่คิดว่าตัวเองเนี่ยดอยสูงสูงนะครับยังลงดอยได้นะผมเชื่อว่าตอนนี้เพื่อนที่ได้เข้าซื้อราคา Luna Classic หลังจากที่ผมเข้ามานี้นะครับ เชื่อว่าตอนนี้ก็น่าจะทำกำไรเป็นร้อยหลายร้อยเกือบ 1,000% ได้เลยนะ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าแรงขาขึ้นมันยังมีอยู่นะ เพราะว่ามันเป็น up trend นะฮะ สังเกตง่ายๆนะ เวลาเหรียญมันจะขึ้นนะฮะ มันจะขึ้นอย่างนี้ฮะ สมมติขึ้น 10 ลง 8 ขึ้น 10 ลง 8 หมายความว่ายังไงฮะ ตอนขาขึ้นเนี่ย demand ของเหรียญเยอะใช่ไหมลง 8 เนี่ยก็คือประมาณว่ามีคนที่ต้องการขายเอากำไร แต่แรงขายอ่ะยังไม่เท่ากับแรงซื้อ เพราะคนอยากได้เหรียญมากกว่านะฮะ อย่างผมเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะลงดอยแล้วนะ จากราคา total เนี่ยที่ลงทุนไปประมาณ 90,000 บาท ตอนนี้ได้เฉียดแสนละ ก็ยังไม่ขายเห็นภาพไหมฮะ ยังมีหลายคนที่ยังคงเก็บเหรียญไว้ฮะ ยังไม่ขาย รอเหรียญราคาขึ้นไปเรื่อยๆ และแน่นอนฮะ จากความคิดแบบนี้กับคนหมู่มากแบบนี้ มันก็เลยทำให้ demand มากขึ้นเรื่อยๆฮะ ในขณะที่ supply น้อยลง เพราะอะไรฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชุมชน DAO Luna Classic เนี่ยเขาก็ให้มีการ staking มากขึ้นนะฮะ staking คือเอาเหรียญเนี่ยไปฝากไว้แล้วก็ได้ดอกเบี้ยนั่นเองนะฮะ รวมถึงการวางแผนการทำ repeg นะในวันที่ 12 กันยายนอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วก็จากหลายกระแสข่าวนะที่ว่าเขาจะเอา Luna Classic นะฮะมา repeg กับ USTC อีกครั้งหนึ่ง ลองดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยอัตราเร่งมันยังมีขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะ หลายคนเนี่ยก็พากันกลัวตกรถนะ ตกรถตกลา ก็รีบมาซื้อกันเยอะเลยนะฮะ แต่ณตอนนี้นะผมเชื่อนะในมุมมองส่วนตัวนะ ซื้อเท่าไหร่เนี่ยมันมีแต่ขาขึ้นแหละตอนนี้นะณช่วงนี้นะ แต่ก็อย่าไว้ใจตลาดมากเกินไปนะ อันนี้ต้องเตือนไว้นิดหนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าช่วงนี้กระแสคริปโตมัน drop มากๆนะฮะ โดยเฉพาะสายขุด Ethereum ที่เขาเนี่ยจะขุดกันไม่ได้แล้วนะฮะ หลายๆคนถึงขั้นแบบเทกระดานนะฮะ เท เหมืองเทหลีกกันหมดเลยนะฮะราคาเหรียญต่างๆก็ลงหมดเนี่ยดีแล้วที่ยังมีแค่ Luna Classic อันเดียวเนี่ยที่มันพุ่งจูดมานะพร้อมกับ USTC นะครับ มันเลยทำให้หลายๆคนมาจับตาดูเหรียญ Luna Classic มากๆแล้วอันนี้ส่งก็ตกอยู่ที่กลุ่มพวกเราที่เป็น Luna Classic 888 นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ได้นอนหลับฝันดีนะ คือมันก็นอนหลับแหละแต่มันนอนหลับไม่สนิทหรอกเพราะมันตื่นเต้นนะฮะอยากจะรู้ว่ามันจะขึ้นไปสุดที่เท่าไหร่นะครับแต่ที่สำคัญคืออย่าลืมวางแผนนะฮะ Money Management ดีๆนะฮะถ้าใครอยากจะลงทุนเพิ่มเนี่ยก็คิดซะว่าเป็นการ เอาเงินก้อนนี้ทิ้งไปนะฮะได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาแบบนี้นะอย่าแบบ all in ทั้งหมดนะฮะเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเหรียญมันจะไปทางไหนนะฮะแต่ถ้าใครมีเหรียญแล้วอยากจะถือเก็บไว้เหมือนผมเนี่ยผมจะถือไปเรื่อยๆนะ รอสักบาทนึงก่อนนะฮะค่อยว่ากันหนึ่งไม้ แล้วเดี๋ยวรออีกไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะแบบพลิกชีวิตเลยก็ได้นะฮะอันนี้ก็อยู่ที่ความเห็นส่วนตัวนะถูกผิดประการใดก็แล้วแต่เพื่อนพิจารณาฮะแต่ว่าเพื่อนถามกันมาเยอะก็มาทำคลิปเฉลยให้ดูแล้วกันว่าวันนี้ Luna Classic เนี่ยมันขึ้นเพราะเหตุใดนะครับสู้ๆฮะเป็นกำลังใจให้กับ Luna Classic 888 ทุกท่านนะครับ